สายน้ำที่ไหลเนี่ยมันก็มีป่าใหญ่อยู่ข้างบนที่เนี่ย ป่าต้นน้ำบ้านเราเนี่ยห้าสิบแปดปีที่แล้วจนถึงบัดนี้ บรรพบุรุษเราปู่ย่าผมตาผมรุ่นพ่อรุ่นลุงผมก็คัดค้านสัมปทานน่ะ ป่าถึงได้เหลือ สองหมื่นแปดพัน ไร่น้ำถึงได้ไหลเป็นแบบนี้ ยุคนั้นก็คัดค้านก็ถึงขั้นไล่ยิงกันแต่เราชนะ มีคำสั้นๆของตาซึ่งเราเป็นเรื่องที่จะบอกต่อเด็กรุ่นหลังว่า ถ้าให้พวก พวกมึงแกใช้คำนี้พวกมึงตัดโค่นต้นไม้ตรงนี้แล้วลูกหลานเราจะอยู่อย่างไรกับ สายน้ำที่มันแห้งในอนาคตเว้นป่าไว้ให้ลูกหลานได้ใช้น้ำแกคิดง่ายๆ และเรื่องนี้ ผมก็หยิบมาบอกต่อกับเด็กในหมู่บ้านเราคนข้างเคียงเราพยายามที่จะบอกเล่ากับคนเมืองคนที่ไม่เข้าใจว่าคนที่เขาอยู่ในป่าเขาไม่ได้บุกรุกเขาอยู่มาก่อนนะเขาอยู่มานานแล้วด้วยเมืองหลายๆเมืองอำเภอหลายๆอำเภอตลาดหลายๆตลาดหลายๆชุมชนเนี่ยมันเคยเป็นป่ามาก่อน นี่ เพลงป่า เสียงจักจั่น บ้านต้นไม้ร้อยหวัน บ้านต้นไม้ร้อยหวันคืออะไรเป็นที่พักเล็กๆที่เรียบง่ายเน้นความเรียบง่าย เน้นการ กลับมาใช้ชีวิตและเรียนรู้เป็น Experience Community โจทย์ของโจทย์ก็คือเราจะไม่ทำท่องเที่ยวเชิงกระแสเด็ดขาด เราคัดคนที่จะมาไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะมาพัก อันนี้ขออภัยด้วยจริงๆถ้ามาแล้วแค่เปลี่ยนที่กินเหล้า แค่เปลี่ยนที่หอนเห่าร้องเพลงส่งเสียง โวกเวกโวยวายเหมือนทั่วไปก็เป็นที่นี่ไม่ได้เด็ดขาด อยากให้อยู่กับธรรมชาติฟังเสียงธรรมชาติ เพราะว่า Sound of Nature Melody of Nature มันยิ่งค่ำคืนเนี่ยมัน percussion เต็มหมด ฟังสิ่งเหล่านั้นดีกว่าและธรรมชาติบ้านเรายังมีหลงเหลือในมุมมุมในสายตาที่เราเกิดที่นี่เนี่ยมันยังมีมุมบวกมุมดีอยู่อยู่ในความดิบความเชยนี่แหละ บ่อยครั้งที่ผมพาแขกที่สนใจและเข้าใจเรื่องแบบนี้จริงๆไปผมใช้ว่าไปหอมแก้มป่ากัน ไปสัมผัสไปโอบกอด กับสิ่งที่บรรพบุรุษเราปกป้องเก็บไว้ ที่ตำบลน้ำตกบ้านเหนือเป็นหมู่บ้านหลักๆแต่ทั้งตำบลมันมีหกหมู่บ้านเรามีประวัติศาสตร์ร่วมกัน ด้วยด้วยผลสิบแปดปีที่แล้วเราทำงานเคลื่อนไหว เรื่องป่าดินน้ำสิทธิชุมชนคนกับป่ามีประวัติศาสตร์ร่วมกันรักร่วมกันแต่เป็นรักสบริสีณวันนี้อยากชวนชาวบ้านก็คุยกันตกผลึกแล้วเมื่อเรารักสบฤษีกันมาตั้งนานเรามารักกอไก่ด้วยดีไหมไอ้มันเกิดประโยชน์ประโยชน์โดยที่เราไม่ทำไปทำลาย เอ่อไปทำลาย แต่เราใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีถือเป็นเสน่ห์ที่มีอย่างวิถี อย่างธรรมชาติที่มี ความอุดมสมบูรณ์ที่เขามีสิ่งเหล่านี้หยิบขึ้นมา หยิบความดิบความเชยเนี่ยมาเป็นความเท่ได้ไหม แล้วให้คนได้มาสัมผัสเรียนรู้แล้วมันกลายเป็นรักกอไก่รักที่ใช้ประโยชน์ได้ ในขณะเดียวกันเราก็แตกกิจกรรมเรื่องการทำท่องเที่ยวโดยชาวบ้านโดยชุมชนที่ใช้คอนเซปต์ว่า Experience Community
อาชีพหลักๆก็คือกรีดยางพาราอาชีพหลักตอนนี้ก็มีการปลูกปาล์มน้ำมันเพิ่มมามาอีกอย่างหนึ่งก็ถ้ามีช่วงผลไม้ป่าของป่าพวกนี้ มันจะมีลูกปลาอะไรลูกลูกตอป่าตาตอป่านะ ลูกเนียงลูกเหรียงพวกนี้ก็ ก็จะเข้าไปเก็บของป่า นำไปขายแล้วก็เพิ่มรายได้กับครอบครัว บางบางครอบครัวก็ก็ได้เยอะปีหนึ่งแล้วก็ คนที่หาพึ่งป่าเป็นที่พึ่งป่าเป็นก็มีรายได้เพิ่มไปอีกตังหนึ่งด้วยพูดง่ายว่าเป็นรายได้เสริมเพราะว่าปีหนึ่งมันก็มีครั้งเดียวของป่า ไม้ผลก็ปลูกกันทั่วแหละตัวทุกเรือนปีละครั้งเป็นฤดูกาลแต่ก็บางบางบางรายบางครอบครัวก็มีไม่เยอะ
กรณีเรื่องสิทธิชุมชนในเรื่องที่ดินทำกิน มันก็ไม่มีปัญหาเฉพาะที่นั่น มันทั่วเดียวกันเหมือนกันทั่วประเทศ ถ้าจำไม่ผิดสิบแปดล้านกว่าคนที่โดนกฎหมายทั้งพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่พรบอุทยานพรบป่าอนุรักษ์สามสี่พรบหลักๆเนี่ยไปประกาศครอบพี่น้อง ซึ่งอันนี้ต้องยอมรับความจริงนะครับหลายที่เนี่ยเป็นชุมชนใหม่แต่ที่นั่นที่นั่นน้ำตกและคือคนเทือกเขาบรรทัดเป็นชุมชนดั้งเดิมเป็นหลัก
สิบแปดปีที่แล้วก็เคยไปเรียกร้องเรื่องสิทธิที่ทำกินร่วมกับพี่น้องเครือข่ายเทือกเขาบรรทัดก็มีตั้งแต่ตรังนครพัทลุงสามจังหวัด เดือดร้อนเหมือนกันหมดเพราะที่ก็คือ อุทยานแห่งชาติมาครอบทีหลังประกาศใช้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วก็เข้ามาดำเนินการทำการปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้าแต่ชาวบ้านอยู่ก่อนนั้นซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ด้วยผลอาสินต่างๆอย่างเช่นทุเรียนอะไรพวกนี้เป็นร้อยกว่าปีแล้วขนาดของมันก็นักวิชาการเขาก็รู้แหละว่าปีหนึ่งครั้งหนึ่งจะโตประมาณไหนอายุเท่าไหร่ คือพูดง่ายว่าหลักร้อยขึ้นบนแหละ ก็ก็บอกว่าเออเดี๋ยวต้องหาวิธีการอารุ่มอร่วยออมจอมแต่ก็ก็ต้องใช้กฎหมายแนบด้วยดูเป็นหลักคือมีการพิสูจน์สิทธิ์หลายๆอย่างว่าใครก้าวก่อนอะไรแล้วพวกนี้
ซึ่งซึ่งเรื่องนี้ที่ผ่านมาเราพยายามที่จะบอกเล่ากับคนเมืองคนที่ไม่เข้าใจว่าคนที่เขาอยู่ในป่าเขาไม่ได้บุกรุกเขาอยู่มาก่อนนะเขาอยู่มานานแล้วด้วยก่อนทุกพรบเมืองหลายๆเมืองอำเภอหลายๆอำเภอตลาดหลายๆตลาดหลายๆชุมชนเนี่ยมันเคยเป็นป่ามาก่อน แต่บังเอิญมันไม่มีป่ารักษาแล้วมันก็ที่มันเลยมีสิทธิ์ได้ไปออกโฉนดไปออกนสสามเพราะมันเฮี้ยนตินลงมันไม่มี nature แล้ว ในทางกลับกันเหมือนตำบลน้ำตกเนี่ยเขามีป่าแต่เขาไม่ทำลาย มันเลยมีต้นไม้ใหญ่อยู่หน้าบ้านเบิ่มเบิ่มอยู่ทั่วทั้งตำบลเนี่ย
เมื่อก่อนคนเมืองก็คิดว่าคนป่าคนชนบทเป็นผู้อะไรบุกรุกทำลายป่าแต่ถ้าเราทำลายจริงๆก็ไม่เหลือคืออยากให้เขาได้มาสัมผัสดูว่าที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่เพื่อเราคนเดียว แต่เพื่อคนหลายๆคน น้ำ ก็ไปหล่อเลี้ยงคนพื้นล่างได้เยอะอยู่พอสมควร อากาศก็เหมือนกัน ลมก็ได้พัดพาลงไปอย่างน้อยก็ได้ระบายความร้อนออกไปบ้างนะ
น้ำตกเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์ พอรักษาดีๆน้ำดีๆมันก็ได้ประโยชน์ โดยตรงก็ชาวบ้านก็ได้ใช้ประโยชน์อยู่แล้ว <coughs> ในตรงนั้นแต่โดยโดยตรงอีกแหละไม่ใช่โดยอ้อมตำบลข้างเคียงเขาได้เอาน้ำจากต้นน้ำตรงนั้นน่ะ ใช้กันทั้งตำบลทั้งอำเภอ ผมว่าตรงนี้ทำอย่างไรคนที่ได้ประโยชน์ คนปลายน้ำกลางน้ำเนี่ยกลับมาเคารพตอบแทน ด้วยจะด้วยกิจกรรมใดก็แล้วแต่เนี่ยกับพี่น้องน้ำตก บ้างได้ไหม มามาดูกัน ว่าไอ้ที่เราเปิดก๊อกเจอน้ำในตำบลคุณน่ะ อำเภอคุณน่ะมาดูที่ชาวบ้านเขาอยู่กันแบบไหนก็รักป่ากันอย่างไร เพื่อจะได้เป็นกระบอกเสียงและเป็นกำลังใจ เป็นการตอบแทนเลยไม่แค่กำลังใจไม่พอหรอกมันต้องตอบแทนแต่มั่นใจนะว่าทิศทางอนาคตเนี่ยพอหลายๆคนเข้าไปสัมผัส หลายๆคนเข้าไปพักเข้าไปเรียนรู้อยู่ร่วมตรงนั้นมันก็เป็นการบอกต่อ ระหว่างเข้าไปถึงเนี่ย สัมผัสแรกเลยคุณจะได้เจอธรรมชาติด้วยเฮ้ยมีอยู่ด้วยเหรอแบบนี้ต้นไม้ใหญ่อยู่ริมบ้าน ใบใหญ่สามสี่คุณโอบป่าริมน้ำเต็มมากมายน้ำใสปิ้งมีน้ำตกใสปิ้งอะไรเงี้ยคำว่า Apparel Community ผมว่าสิ่งเหล่านี้คนที่มาจะได้สัมผัสและเห็นจริง ไม่มีใครไม่รักธรรมชาติและเราเชื่อว่า ว่าเดี๋ยวก็ก็เป็นที่รู้จัก และเข้าใจ รู้จักไม่พอต้องเข้าใจด้วย